ชิชาบูชิ
อ๋อเต้นอ่ะ ถ้าเริ่มมาเต้นมา พี่ก็เริ่มอ่านแล้วมาอ่ะพี่ออฟเริ่มเต้นเปิด
มาชาบูชีแล้วเมื่อกี้ยังไง
มันต้องไงอ่ะ ก็อย่างเงี้ย แล้วตอนจบปุ๊บ
เออ
อ่ะจบแล้วเหรอ
เอาก็ได้ตอนต้นกับตอนท้ายถือว่าจบแล้ว
ใช่ได้แค่นี้จริงๆได้แค่นี้จริงๆได้แค่นี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้ว
ถือว่าครบถ้วนถือว่าครบถ้วน
ครับผม
แล้วไงวันนี้เรามาเชียร์น้องๆ
ครับ
ใช่ครับ
คือเราก็มีความสัมพันธ์อันดีกับทางโออิชิอยู่แล้วครับแล้วก็กับSkyNaniด้วยแล้ววันนี้เนี่ยเขามาเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมแล้วก็ต้องมาให้กำลังใจน้องๆหน่อย
กันนะครับ
ใช่ครับ วันนี้เราก็มาให้กำลังใจกับสกายกับนานี้ครับแล้วก็วันนี้ได้เห็นสกายกับนานี้ร้องเพลงของเราสองคนด้วยจริงดีใจมากไม่คิดว่าแบบจะเอามาร้องด้วย
จริง คือเพลงนี้ยังอยู่นะครับทุกคน
ยังอยู่
ยังอยู่ยังไม่ออกไปไหน
เพลงมันฮอต เป็นเพลงชาติที่น้องๆทุกคนต้องมาร้องนะ
โชคดีโชคดีที่เพลงมันเป็นเพลงสนุกครับแล้วก็แบบทุกคนก็หยิบมาใช้อะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยดีใจมากที่วันนี้มาแล้วเราเซอร์ไพรส์ด้วยเพราะเราไม่รู้มาก่อนใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ ใช่
รถจะมาให้กี่คะแนนนะให้คะแนนเท่าไหร่
อุ้ยเขาเต้นด้วยวันนี้เขามีเต้นด้วยใช
เขาเต้นด้วยนะเป็นไง
่
จะรักเธอจนหยุดหายใจ
เรายังจำท่าได้ไหม
เออเอาจำเนื้อจำท่าได้ไหม
เราเองเรายังจำท่าได้ไหม
จะรัก เธอจนหยุดหายใจ
ใช่
มันคือเพลงเราใช่ไหม
ถือว่าจำได้
มันคือเพลงเรามันคือเพลงเราแต่ว่าเราแบบ
เห็น นึกนาน
เราไม่มั่นใจเฉยๆ
ใช่ครับ
ครับ
เมื่อกี้มีเต้นตามไหมคะมีแบบอะไรตาม
แล้วเมื่อกี้ยกหัวครับแล้วก็แบบช่วยร้องอยู่ครับแต่ว่าเสียงเราไม่ดังแค่นั้นเองก็เลยแบบเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างล่างครับ
เป็นไงบ้างคะช่วงนี้ก็คือมีแบบว่าเด็กๆใหม่
ด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่รุ่นแรกๆ
ครับ
โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิเน้นเหรอ
แลกเน้นด้วย
อ่ะใช้รุ่นไหนอ่ะ
เน้นทำไมอ่ะ
พี่ออฟกับพี่การจะเอารุ่นไหน
รุ่นเสาตกไง
กันรุ่นกลางกันรุ่นกลาง
อ่ะพี่ออฟรุ่น
เสาสองอะ
เสาเอกเสาเสาตีเราเป็นเสาอะไรนะเราเป็นเสา
เสาสองเราเสา
เสา
สอง
สอง
สองอ่ะพี่การคือเสา
เสาสองเหมือนกัน
ไม่กันมาหลัง
โอ้ยแล้วมึงทำหน้า
นี่อยู่มาก่อน
โอ้โหหน้าจริงจังมาก
inner มาก หน้า inner มาก
กันมาหลัง
มาหลังเอาปีหนึ่ง
อ่า โอ้โหไม่ได้ไกลกันเลย
ปีหนึ่งมันนานนะ
เอานานเอาแกการพี่ชแพ้เป็นไงบ้างพอน้องๆเข้ามารุ่นใหม่เป็นยังไงบ้างกับค่ายปีนี้
ดีใจดีใจมากครับ
ครึ่งปีแรกไปมากันเยอะมาก
น้องๆตอนนี้ทะลุ150คนไปแล้วครับในค่าย
เออ
ก็ดีใจครับแล้วก็คือมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่บ่งบอกได้ว่าคือค่ายเรา ก็มีแบบ
เติบโต
พื้นที่แล้วก็มีการเติบโตที่ดีอะไรเงี้ยครับมันเหมือนแบบคือเราก็อยู่มาตั้งแต่26คนอ่ะ
อืม
แล้วตอนนี้มัน150กว่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แบบ โหก็เป็นไปตามแบบเป็นไปตามยุคเป็นไปตามสมัยอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องอยู่ให้ได้เหมือนกันเราก็มี
อ่ะ
way ของเราน้องก็มี way ของเขาเราก็ไม่ทับลายกันอยู่แล้ว
อย่างพอน้องๆเข้ามามีมาได้เจอเราเป็นยังไงบ้างได้คุยกับน้องๆอะไรอย่างนี้แนะนำอะไรไหมแต่ละคน
ก็ได้คุยเมื่อ
การแนะนำ
การแนะนำไปเยอะเลย
กี้ ข้างหลังน้องๆข้างหลังหันมาพูดนี่เพลงพี่เหรอ
อุ้ยเพลงไหนเพลงไหนเอาเพลงเมื่อ
รัก
ไม่รักไม่
กี้นะ
ไม่ลง
ลงไงใช่
แล้วเพลงนี้อยู่มากี่ปีแล้วอ่ะพี่
ใช่
แล้วเราได้ตอบไปไหมว่ากี่ปี
6 ปี
เออประมาณ
5 ปีอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมึงอายุเท่าไหร่13
ใช่
โอ้โห
กูจะร้องไห้
แล้วตอนนั้นเราอายุ
กัน
28
เออกันก็20 20ต้นๆใช่
ต้นๆ ว่าแล้วกูว่าแล้ว
พอน้องๆเข้ามาเด็กเจนใหม่เราเป็นยังไงบ้างเห็นศักยภาพในตัวน้อง ยังไงบ้าง
ทุกคนมีความสามารถหมดเลยครับที่เข้ามาใช่
เก่งนะ เก่งเก่ง เก่งมากๆครับแล้วก็ถ่าย TikTok กันทั้งวันเลย ถ่าย TikTok ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับคือเหมือน
เออ
แต่ก็จะเห็นเราไปแจมกับเขาเรื่อยๆนะ
แบบว่า มีแรงอ่ะเขามีแรงอ่ะ
จะเห็นเราไปแจมกับน้องๆเรื่อยๆนะ
ก็พยายามเข้าไปอยู่ให้ได้ครับพยายามเข้าไปอยู่กับน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเรายังได้อยู่กับพี่ออฟถ้าไปอยู่กับพวกโปรเกรสอย่างเงี้ยหน้าเราอ่ะทรงเราทรงโปรเกรส
โปเกกับอัลมอนด์
อ่า
17กับ16
อ่า
สองคนบวกกันยังไม่เท่ากูเลย
อันนี้เป็นหัวอกเดียวกับพี่เต
โอ้เดียวกับเตะแล้วตรงนี้
ใช่คือแบบโหผม34เนาะแล้ว ก็ยังอยู่ตรงนี้ได้ก็ถือว่าโอเคมากๆครับน้องๆ17 17กับ16เราก็ให้กำลังใจคือมีอะไรก็บอกได้บอกน้องเลยว่ามีอะไรถามพี่ได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย
มันก็คือแนะแนว
ครับ
ก็อารมณ์ประมาณนั้น
ใช่
เออไอ้จริงพอเด็กเข้ามาใหม่เงี้ยมองเห็นในตัวเราไหมว่าคนนี้เหมือนเราเมื่อก่อนที่เข้ามา
มีบางคนก็คล้ายๆครับบางคนก็แบบคล้ายๆกันว่า
อ่ะของพี่ออฟเหมือนใครของพี่กันเหมือนใครคนไหนที่เหมือนเรา
กันยังไม่เจอคนเหมือนเลย
หรือมันไม่มีเพราะว่ากันเขา
อันนี้เหรออันนี้เขายืนหนึ่งไง
อ่ะเขายืนคนเดียว
อ่ะผมว่านะถ้าในเรื่อง acting ถ้าในเรื่อง
อยู่คนเดียว
acting เขายืนหนึ่ง
เออ
ยืนอยู่คนเดียวเพราะว่าใครก็ไปสู้เขาไม่ได้
ใช่ อ่า
ดูอย่างใน Leap Day
อ่า
โอ้โหผมว่าเขามีส่วนช่วยในการทำให้ดิวกับปอนอ่ะ
อ่า
พัฒนาการของการแสดงขึ้นไปอีก
เออ
เป็นแบบ
อืม เขาไม่ได้เรียกเรา
อ๋อโอเคครับ
เอออ่ะแล้วพี่ออฟมองเห็นเด็กใหม่ยังไงบ้างคนไหนที่เหมือนเรา
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว ให้เขาได้แจก moment กันก่อน ก็มีน้อง ลุกโซเหมือนไหม ลุก
อ่าอ่า
รู้เหมือนไหม
ก็ได้นะตรงเดียว
อ่าได้อยู่ได้อยู่เออ
เออ
เท่อะ
มันมีอีกอะแต่ตอนนี้นึกไม่ออกแต่ก็ประมาณเนี้ยครับแบบชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
แล้วก็เป็นคนปาก ไม่ค่อยจะดีอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องเขาน่าจะหนักกว่าช่วงผมวัยรุ่นนิดนึงนะ
เออ อ่าแต่เขาอยู่ไปเดี๋ยวเขาก็
ก็สบาย สบายเลยน้องเลย
เออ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 ไม่งั้นถามพี่อ๊อฟด้วยความที่เหมือนแบบปีนี้3 4แล้วเราอยู่วงการซีรีส์มานานเราอยากทำเบื้องหลังหรืออยากทำอะไรมา
ครับ จริงๆเราจบนิเทศมาครับเออแล้วเราอยากตอนแรกเราอยากเป็นผู้กำกับแต่ว่าคือหลายๆอย่างมันทำให้เรา
เออใช่ใช่
ไม่ได้ไปจับตรงนั้นเลยเพราะว่างานตอนนี้มันก็ยังเยอะอยู่อะไรเงี้ยครับ
อ่าเข้าใจหน้าหน้ากล้องมากกว่า
ใช่แต่ว่าการที่เราจะไปเบื้องหลังก็เป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่ามันก็เรามีความรู้อยู่แล้วเออเรื่องแบบ production ต่างๆเรื่องไฟเรื่องกล้องเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้ามีโอกาสก็ไปทำได้
อ่าแล้วอยากพี่กันเราอยากทำเบื้องหลังไหมหรืออยากทำอะไรที่แบบว่า
อันนี้เขา
เบื้องหลังก็ยังคิดไม่ออกอะว่าจะทำอะไรใช่เพราะว่า
สบายเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรในเบื้องหลังอะใช่ครับ
เออ
แต่ว่า acting เขายืนหนึ่งไงครับมันก็จะเป็นนักแสดงตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
เออเขายืน อื อินกับบทโอโซนอยู่
ใช่อย่างนกสินใจเนี่ย การอาจจะเป็นคนต่อไปก็ได้นะ
โอ้โห
โอ้โห
ขอโทษพี่นกด้วยครั
ใหญ่เอาใหญ่ขนาดนั้นเหรอพี่อ๊อฟ
บ ขอโทษครับขอโทษครับแต่ว่าเขาเก่งเขาเก่งเขาเก่งเราก็อยากสนับสนุนเขา
ไม่งั้นก็สุดท้ายชื่นชมกับบทโอโซนเขาเป็นยังไงบ้าง
เก่งอ่ะเล่นเอ๋อได้เก่งมากเลย
ไม่เห็นเหรอ
เขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ
เด็กเด็กพิเศษ
เป็นเด็กพิเศษอุ้ยขอโทษครับผมโดนดราม่าอีกแล้วขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจะพูดนะครับปากผมเปราะเองครับ
พิเศษ เด็กพิเศษเป็นไงบ้างพอเราเห็น
ใช่เด็กพิเศษ
เออ
บทบาทอย่างนี้
ก็ดีเขาแบบอินกับตัวละครได้อะไรเงี้ยผมไปถามพี่กู่มาว่าการเล่นเป็นยังไงบ้างเงี้ยครับพี่กู่บอกว่าโหดีมากเลยแล้วก็ คือเหมือนแบบว่าไปแล้วก็ไปถามหน้าเซตอีกทีว่าเฮ้ย พี่กู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถูกไหมถูกไหมถูกไหมแล้วพอแบบจำบทได้ปุ๊บเข้าไปเป็นตัวละครได้เลยอ่ะในขณะที่ผมอ่ะท่องมาทั้งคืนอ่ะ เฮ้ยตอนเล่นไม่ได้ ไม่ได้เท่าเขาอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งไม่เคยเห็นการเล่นอย่างนี้มาก่อน
ไม่เคยไม่เคย
ตั้งแต่เล่นด้วยกันมา10 กว่าเรื่อง
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นเรื่องที่แบบแสดงศักยภาพของเขาออกมาได้ในอีกมุมหนึ่งเหมือนกันครับ
ใช่ไม่เคย
น้องกันพอจะมีแบบว่าใครที่เข้ามาใหม่จะเป็นทายาทของเราในตรงนี้บ้างไหมในเมื่อเราแบบยืนหนึ่งขนาดนี้แล้ว
โอ้โหเอาจริงๆกันไม่รู้แต่ว่าทุกคนที่เข้ามามีความสามารถบอกกันว่าทุกคนก็คือต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆกันว่าทุกคนทำได้ครับในเด็กน้องๆในตึกอะไรเงี้ยใช่
ไม่งั้นพี่ออฟแนะนำถ้าน้องๆคนไหนจะเอาตามพี่การต้องมีแบบไหน ต้องมีเล็บยังไง
อันดับแรกเลยต้อง
ติแกรม
ขับรถกลับบ้าน
ขับรถ
เปิดเพลงฟังแล้วร้องไห้ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่เมื่อก่อนกันชอบทำใช่แบบว่าอยากร้องไห้ได้เร็วๆสมัย
เป็น
อ่า
ก่อนร้องไห้แบบไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยใช่ก็ฝึกว่าเปิดเพลงตอนนี้ท่อนนี้นะน้ำตาต้องไหลอะไรเงี้ยใช่ฝึก
อ่า มันคือเพลงช้าหรือเพลงร็อก
เพลงช้าครับเพลงช้าเพลงเศร้าอะไรเงี้ย
ก็คือเหมือนพระเอก MV อย่างนี้เหรอ
ใช่ก็เล่นเองทำเองอะไรเงี้ยให้มันชินใช่ใช่ใช่บิว
อ่ะ สมมติตั้งแต่ท่อนนี้จบไปมันขึ้นท่อนใหม่เราหยุดร้องได้เลยเหรอ
ก็พยายามว่าสมมติท่อนนี้มาน้ำตาเราต้องไหลแล้วอะไรเงี้ยใช่
มีมั้ยมีท่อนไหนมาสักท่อนหนึ่งที่อยากฟังที่อยาก
ไม่มีครับไม่มีในนี้ไม่
จะให้ร้องตรงนี้เลยงี้
อันนี้ไม่ได้แล้วการแสดงไม่ได้แล้วไม่เนียนแล้ว
ไม่มีไม่มี
โอเค
แล้วก็เรามีซีรีส์ของ พี่ออฟก็มีซีรีส์เหมือนกัน
ครับของเอาก็มี Break Up Service ครับก็ตอนนี้เล่นกับโจลินอยู่ครับ
ได้จบแล้วนะ
เหลืออีก2 EP 2 EP ก็จบเรียบร้อยครับแล้วก็ของกันเหลืออีกกี่ EP
2 EP เหมือนกัน
ออนพร้อมๆกันเลยครับแล้วเดี๋ยวพอจบปุ๊บก็น่าจะเปิดกล้องเลยเหมือนกัน
คู่กัน อ๋อก็เปิดกล้องคู่กันเลย
เป็นซีรีส์คู่กันของเราเป็นยัง
ใช่
ใช่ครับ
ไงบ้างอ่ะได้ work เริ่ม
ก็
work กันบ้างยังอ่ะ
ตอนนี้ยังครับแต่ว่าเขาเริ่มบอกมาแล้วว่าช่วงไหนจะเริ่มถ่ายอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็อีกไม่นานเราก็คงได้แบบว่าเวิร์กช็อปแล้วก็ได้อ่านบทกันครับ
ครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยครับอันนี้
ผลงานที่เท่าไหร่นะเรื่องที่
10
10
เรื่องที่10ครับของออฟกัน10 ปีพอดีครับโอ้โห
พร้อมกับมี baby เป็นลูกอีกหนึ่ง
ใช
ใช่มี่ลูกอีกหนึ่งครับน้องเบบีฝากด้วยนะครับไม่ดื้อไม่ซน
ไม่ได้ตกในลิฟต์ด้วยที่สำคัญ
นมผงผ้าอ้อม
เอาได้
เข้าได้หมดนะครับ
รับได้หมดเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ผมชอบ
โอเคเรียบร้อย
ตาด้วยค่ะ
เออได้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 ครับ
ได้ขนตาอุ้ยน้องก็ตางอนมากงอนแบบงอนข้ามคืนอ่ะ เอาจริง
น้องไม่หายด้วย
ไม่หายปกดีมากครับผมฝากด้วยนะครับน้องเบบีนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไปไหนจ๊ะ
ตายใหญ่ๆเนี่ย